สิบ อาชีพพารวยช่วงโควิด สิบเก้า อาชีพเสริมหารายได้ช่วงนี้ค่ะ ถึงแม้ธุรกิจส่วนใหญ่จะซบเซาหรือถูกปิดตัวลง เพราะตามรัฐบาลสั่งปิด และอีกหนึ่งปัจจัยคือคนไม่อยากออกจากบ้านมาจับจ่ายใช้สอยจากภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็มีเป็นบางอาชีพที่จะสร้างรายได้ได้ จากวิถีชีวิตของคนที่เปลี่ยนแปลงไป เราจึงมาเริ่มแนะนำ สิบ อาชีพทำเงินที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สำหรับใครก็ตามที่ตกงาน ว่างงาน หรืออยู่บ้านเฉยๆ ก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือหารายได้จากช่องทางอาชีพต่างๆ ที่เราจะมาแนะนำกันค่ะ มาดูกันเลย อันดับ สิบ พนักงานไอที แอปทำงาน พนักงานสนับสนุนด้านไอที การทำงานที่บ้าน Work from House บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพนักงานทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยี เพราะโดยปกติแล้วหากทำงานในที่ทำงาน หากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีปัญหา ก็สามารถติดต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาแก้ไขได้เลยทันที ดังนั้นการทำงานที่บ้านเป็นการเปิดช่องทางให้บริษัทต่างๆ จำเป็นต้องจ้างพนักงานสนับสนุนด้านไอทีมากขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาด้านเทคนิคให้กับพนักงานที่ต้องทำงานที่บ้าน ซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยและความขัดข้องที่เกี่ยวกับไอทีมากกว่าปกติ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันการทำงาน การเรียน การทำงานออนไลน์ หรือประชุมปรึกษาหางานออนไลน์ เป็นภาคบังคับของวิถีชีวิตที่ต้องทำช่วงหลบหลีกภัยโควิด สิบเก้า โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่เอื้ออำนวยความสะดวกในการทำงานดังกล่าว จึงเป็นเสมือนอีกหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นในขณะนี้ บรรดาเจ้าของแอปพลิเคชันต่างๆ จึงรับทรัพย์ไปเต็มๆ เช่น แอปพลิเคชัน Zoom อันดับที่ เก้า อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน หรือ ดี ไอ วาย ที่สามารถตกแต่งบ้านของเราได้ค่ะ สำหรับช่วงที่ว่างๆอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนมีงานฝีมือ ใครที่ถนัดอย่างไร ก็หาสิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ มาช่วย ดี ไอ วาย บ้านของเรา และสามารถทำในช่องทางการจำหน่ายได้อีกนะคะ สำหรับพ่อบ้านและแม่บ้าน มีช่วงเวลาอยู่บ้านยาวนานที่สุด อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จึงมักจะเห็นสิ่งบกพร่องที่บ้านเรายังขาดอยู่ หรือบางรายมีภาพ ความคิดสร้างสรรค์ในการปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีก และด้วยเทคโนโลยีไอทีผ่านร้านค้าสินค้าออนไลน์ ทำให้การตกแต่งบ้านของเราเป็นไปได้โดยง่าย โดยแค่สัมผัสนิ้ว สำหรับใครที่มีความรู้ด้านนี้นะคะ สามารถลงสินค้าออนไลน์ ขายสินค้าในช่วงนี้ได้เลยค่ะ อันดับที่ แปด ยูทูบเบอร์ เอนเตอร์เทนเนอร์ออนไลน์ หรือจะเป็นทีวี คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ทุกคนจะอยู่เฉยๆตลอดเวลา ดังนั้นการผ่อนคลายในบางเวลาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และยังช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นด้วย วิธีผ่อนคลายขณะอยู่บ้านจึงมีเพียงไม่กี่วิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุด คือการที่คุณพ่อบ้านแม่บ้าน ดูหนังดูรายการทีวีนั่นเองค่ะ การผลิตคอนเทนต์ออนไลน์ โดยปกติคนชอบดูคอนเทนต์ออนไลน์ผ่าน Facebook YouTube กันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งช่วงนี้คนอยู่บ้านมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเสพสื่อผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วย เลยถือเป็นโอกาสที่มีคอนเทนต์ดีๆ อยากเล่าเรื่องราวเจ๋งๆ จะได้สร้างผลงานออกมาค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะได้ผ่านหูผ่านตา ให้คนได้ดูได้ฟังกันมากขึ้น ซึ่งถ้ายอดวิวดี มีผู้คนติดตามจำนวนมาก คิดจะสร้างรายได้เสริมจากช่องทางนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ อันดับที่ เจ็ด สอนพิเศษตามบ้าน หรือเปิดคอร์สสอนออนไลน์ พ่อแม่ผู้ปกครองอาจไม่สบายใจนัก หากลูกหลานต้องการไปเรียนพิเศษตามสถานที่ข้างนอก เช่น ร้านกาแฟ เหมือนอย่างปกติ เพราะมีความเสี่ยงต่อการติดโรคโควิด สิบเก้า ถ้าหากเราเป็นคนที่สอนพิเศษตามบ้านได้ ก็เป็นโอกาสที่จะได้รับงานมากขึ้น หรือถ้าไม่อยากสอนพิเศษตามบ้าน ก็อาจเปิดคอร์สสอนออนไลน์เป็นของตัวเองได้เลย ถนัดวิชาอะไร หรือมีทักษะด้านไหนที่อยากจะสอน ทำให้คนที่สนใจเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ โดยช่วงนี้สถานศึกษาทั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ เพราะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาล เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้เด็กๆหลายคนจึงจำเป็นต้องอยู่แต่บ้าน บางครั้งผู้ปกครองไม่อยากให้ลูกอยู่บ้านเฉยๆ ติวเตอร์ออนไลน์จึงเป็นการที่มีความต้องการเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะ อันดับที่ หก งานที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาด สิ่งที่โรคโควิด สิบเก้า กลัวคือความสะอาด การทำความสะอาดจะช่วยกำจัดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่อาจตกค้างอยู่ที่พื้นผิววัสดุชนิดต่างๆ ดังนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดจึงมีความต้องการสูงในช่วงนี้ค่ะ เช่น การฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ รวมถึงทำความสะอาดในบริเวณบ้านทั่วไป ซึ่งปัจจุบันมีแอปพลิเคชันจัดหาแม่บ้านอยู่มากมาย คนที่มีความสนใจสามารถติดต่อเข้าไปยังแอปพลิเคชันเหล่านั้นได้ การหารายได้ก็มาจากร้านค้าต้องจ้างแม่บ้านเพิ่ม หรือรับคนทำความสะอาดตามบ้าน เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า รวมถึงไว้ใช้โฆษณาทำการตลาดสร้างจุดเด่น กระตุ้นยอดขายในช่วงนี้ด้วย ใครที่มีฝีมือการทำความสะอาด ให้สะอาดเอี่ยมอ่อง นี่ถือเป็นโอกาสทองที่จะสร้างรายได้เสริมแล้วค่ะ อันดับที่ห้า ขายประกัน ประกันภัย ประกันชีวิต ดูเหมือนจะเป็นสิ่งสำคัญมากในตอนนี้ เพราะคนเราไม่รู้ว่าตัวเองจะปลอดภัยได้นานเท่าไหร่ หรือติดเชื้อไปแล้วหรือยัง การซื้อกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า หรือประกันสุขภาพที่คุ้มครองชีวิต ค่ารักษาพยาบาล หรือเงินชดเชยอาการเจ็บป่วย เอาไว้ก่อนเพื่อความอุ่นใจ ดังนั้นอาชีพเสริมรับทำประกันจึงทำเงินได้ไม่น้อย ในช่วงที่คนหวาดกลัวโรคติดต่ออยู่ในช่วงนี้ค่ะ ที่สี่ คนแพ็คสินค้า คลังสินค้า พนักงานที่เกี่ยวข้องกับคลังสินค้า การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้คนไม่สามารถเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปเลือกซื้อของที่ร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้าได้ตามปกติ ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องเลือกซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ พนักงานในคลังสินค้าก็นับว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากพนักงานขนส่งสินค้า เพราะมีหน้าที่ต้องจัดการสินค้าในคลังอย่างมีประสิทธิภาพ หากตอนนี้คลังสินค้าใดขาดพนักงาน คงต้องมีคนไปสมัครเพิ่มแล้วนะคะ อันดับที่สาม ขายสินค้าออนไลน์ตามกระแสสังคม หรือขายของออนไลน์ ใครๆก็ขายของออนไลน์ เพราะไม่ต้องลงทุนมาก แต่สร้างกำไรดี ซึ่งการที่คนกลัวติดโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่กล้าออกมาในพื้นที่พลุกพล่าน อย่างเช่นห้างร้านหรือตลาดนัดในช่วงนี้ การยิ่งทำให้จากเดิมที่มีคนนิยมซื้อของออนไลน์กันอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นใครที่มีแผนว่าจะเปิดร้านขายของออนไลน์ เวลานี้จึงอาจเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด ที่จะทำให้ร้านค้าของเราเป็นที่รู้จักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ สเปรย์พ่น หรือแอลกอฮอล์ หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพวกเดตตอล ก็สามารถขายได้แล้วนะคะ อันดับที่สอง ค้าขายตลาดนัด ช่วงนี้โรงงานเลิกจ้าง โรงงานปิด บริษัทปิดตัวลงขาดรายได้ เพียงคุณมีฝีมือในการทำอาหาร ก็แค่เข้าครัวจับตะหลิวยกหม้อมาลองสร้างสรรค์เมนู ที่คุณมั่นใจว่าใครกินแล้วจะต้องติดใจแน่ๆ และหาตลาดที่ยังสามารถเปิดได้ โดยมีมาตรฐานการป้องกันตามที่รัฐบาลกำหนด ลงสินค้าขาย เพราะไม่มีใครสามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้ทุกมื้อหรอกค่ะ ลองหาช่องทางตลาดดูนะคะ แล้วเอาสินค้าของเราไปวางจำหน่าย รับรองค่ะ ถ้าฝีมืออร่อย ยังไงก็มีคนซื้อแน่นอนค่ะ อันดับที่หนึ่ง ขับรถส่งอาหาร ส่งสินค้า ทำอาชีพคนส่งของ ส่งเอกสาร ในช่วงนี้ก็น่าจะสร้างรายได้ดีไม่ใช่น้อย เพราะออฟฟิศต่างๆ ยังต้องติดต่อรับส่งเอกสารระหว่างกัน แม้เผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า แต่แทนที่จะให้พนักงานในบริษัทตนเองออกไปส่ง และเสี่ยงติดเชื้อกลับมาหา หลายบริษัทจึงเลือกใช้บริการคนรับส่งของ และเอกสารต่างๆ ที่ไปรอบเดียวมากกว่า บวกกับช่วงนี้ยอดขายของร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่มีพัสดุที่ต้องส่งมากขึ้น บริษัทขนส่งก็ย่อมต้องการคนเพิ่ม เพื่อส่งของให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ใครที่กำลังมองหาโอกาสสร้างรายได้เสริมก็ลองสมัครสายงานนี้ดูได้เลยค่ะ หรือจะเป็นการส่งอาหาร เดลิเวอรี่ อาชีพเสริม ไม่ว่าจะว่าจะอยู่นอกบ้านหรือที่ทำงาน คนส่วนใหญ่ก็ใช้บริการส่งอาหาร เดลิเวอรี่ กันอยู่แล้ว พอต้องมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องระมัดระวังไม่ออกจากบ้านโดยที่ไม่จำเป็น ยอดสั่งอาหารออนไลน์เลยพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น งานส่งอาหารก็ยังเติบโตได้อีก งานนี้จึงน่าสนใจสำหรับคนที่มีเวลาว่างและสามารถขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ คุณลองหาช่องทางการสมัคร ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน เก็ต ฟู้ดแพนด้า หรือ แกร็บฟู้ด ก็ลองสมัครได้นะคะ